โอเคครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของ tag นะครับ note status แล้วก็ quickreply นะครับ ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เข้ามาอยู่ในหน้าแชทของ LINEOA เพื่อนๆนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับเป็นยังไงบ้าง โอเค ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่มันทำให้เราสามารถเข้าใจลูกค้ามากขึ้น แล้วก็ ดูแลลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำให้ประหยัดในการ broadcast มากขึ้นเนี่ยอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ มันจะมี 4 อย่างนะครับที่มันเพิ่มขึ้นมาจาก Line แอดมา LINEOA นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมขอเริ่มที่ Chat Tag ก่อนแล้วกันนะครับ จะสังเกตภาพด้านขวาตรงนี้ถูกไหมฮะ ภาพด้านขวาตรงนี้ครับ มันคือ tag ของลูกของสิ่งที่เราสามารถเลือกติดป้ายเหมือนติดป้ายลูกให้แต่ละคนที่ทักเข้ามาได้ครับ ซึ่งข้อดีของมันคือมันจะทำให้เราสามารถแบ่งกลุ่มลูกค้าของเราได้นะครับ อย่างเช่น มีคน add เข้ามาแล้วทักเข้ามา100คนอย่างเงี้ย ถ้าเราติด tag ไว้ เราอาจจะแบ่งว่าเฮ้ย100คนเนี่ย คนไหนซื้อแล้วบ้างเห็นไหมเราก็จะสามารถแยก คนใน LINEOA เราที่ซื้อแล้วกับยังไม่ซื้อได้ หรือว่าคนไหนที่ซื้อแล้วแต่ซื้อเยอะมากๆจนเรารู้ว่าเฮ้ยคนนี้เราต้อง มีโปรโมชั่นพิเศษให้เฉพาะแบบเราระดับ VIP แล้วก็จะติด tag VIP ให้เขาไปด้วยก็ได้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้สำคัญมากสำคัญตรงที่ว่าวันที่คุณเอาคนเข้ามาเนี่ย ถ้าคุณแบ่งเขาดีๆเนี่ย หลังเวลาคนมันเยอะหรืออะไรอ่ะคุณสามารถเลือกสื่อสารเฉพาะกลุ่ม ได้ดีมาก อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นถ้าคุณมีสินค้าใหม่มาแล้วคุณอยากจะให้เฉพาะคนที่เคยซื้อสินค้าคุณแล้ว คุณก็ติด tag ลูกค้าไว้แล้วคุณเอา tag ลูกค้าตรงเนี้ยไปสร้างกลุ่มในการ broadcast ได้ มันก็จะส่งไปหาเฉพาะคนที่เป็นลูกค้าของคุณจริง ๆนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย คนที่ทำอย่างนี้ครับ มันทำให้ประหยัดเรื่องของข้อความ หรือว่าถ้าคุณมีสินค้าใหม่ที่แบบ อยากได้ลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาซื้อ หรือคนที่ยังไม่ตัดสินใจซื้ออย่างเงี้ยครับ คุณก็ broadcast คนที่ไม่ได้ติด tag ทั้งลูกค้าออกไปก็ได้นะครับ มันสามารถเลือกว่า broad เฉพาะคนที่ติด tag หรือ broad เฉพาะคนที่ไม่มี tag นี้นะครับ ซึ่ง tag ตรงเนี้ยมันสามารถสร้างได้ทั้งหมด 200 tag นะครับ แล้วคนหนึ่งคนเนี่ยสามารถติดได้ 10 tag เพราะฉะนั้นมันสามารถเล่นได้หลายแบบเลยนะครับ อย่างเช่นอะไรอย่างที่บอกเราทำไปแล้วคือลูกค้ากับไม่ใช่ลูกค้า แล้วก็เป็นลูกค้า VIP นะครับ หรือว่าเราใส่สินค้าลูกค้าสินค้าสมมติสินค้าเราไม่เยอะเราอาจจะใส่สินค้าที่เขาซื้อไปก็ได้ กับอีกอันนึงเราอาจจะใส่ชื่อแอดมินของคนที่ดูแลก็ได้นะครับ เวลาเรามา track เราจะได้รู้ว่าตกลงคนนี้ใครเป็นคนดูแลก็เป็นไปได้นะครับ แล้วผมบอกเลยว่าถ้า tag คุณทำดีเท่าไหร่ครับ ระยะยาว broadcast มันจะประสิทธิภาพมากขึ้นแล้ว อนาคตมันอาจจะเอา tag มาทำเป็น Custom Audience ได้ อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ อันที่ 2 คือ note นะครับ note คุณเห็นไหมครับ อยู่ด้านขวาเนี่ย เวลาเราเล่นใน เล่น LINEOA ครับ ข้อมูลบางทีเราเก็บข้อมูลลูกค้าเราก็ต้องมานั่งเลื่อนแชทดูทีหลังถูกไหมแต่โน้ตตรงนี้ครับเราสามารถเก็บข้อมูลลูกค้าแปะไว้ได้แล้ว มันจะแปะเรียงลงไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีบอกวันที่เวลาแล้วก็ชื่อของคนที่แปะด้วยหมายความว่าสมมุติลูกค้า A เนี่ยซื้อสินค้าไปแล้วนะครับเราอาจจะเก็บข้อมูลที่อยู่ผู้ส่ง ไว้ในโน้ตก็ได้นะครับแล้วก็หรือเราใส่สินค้าที่เขาซื้อไปไว้ในโน้ตกับวันที่เขาซื้อก็ได้นะครับแล้วเวลาเรากลับมาคุยกับเขาอีกครั้งเราจะรู้ว่าเฮ้ยพี่ครับ แทนที่จะต้องขอที่อยู่ส่งใหม่เราก็บอกส่งที่นี่เหมือนเดิมใช่ไหมคะเห็นไหมมันก็เป็นการ CRM ลูกค้าที่ดีขึ้นหนึ่งอย่างแล้วถูกไหมครับอย่างที่สองก็คืออาจจะมีแบบเฮ้ยเลื่อนมาดูคนนี้ซื้อสินค้าเราไป7วันแล้ว เราอาจจะทักไปคุยกับเขาว่า พี่ครับเป็นไงบ้างครับใช้แล้ว7วันดีไหมครับดีดีโหมันเป็นการใส่ใจเห็นไหมซึ่งการใส่ใจเนี่ยทุกคนผมว่าทุกคนมีแต่บางทีเราจำไม่ได้ถูกปะแต่ถ้าเรามีโน้ตตรงนี้ครับมันจะเป็นโน้ตที่เอาไว้แบบดูข้อมูลหรือว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรหรือว่าแอดมินคนไหนมีการเสริมเพิ่มเติมอะไรไปโน้ตลงไปในนี้คนอื่นมาดูก็ได้นะครับ อันที่3นะครับเป็นเรื่องของ Quick Reply นะครับ Quick Reply เนี่ยตอนนี้ถ้าคุณเปิดเนี่ยครับมันจะมีปุ่มบวกอยู่ตรงหน้าแชทของเรานะครับพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะมีพวก ข้อความที่เราเซตไว้แล้วเราสามารถตอบได้ไวขึ้นนะครับอย่างเช่นอะไรที่มันต้องตอบบ่อยๆอย่างเช่น มาถึงทักทายนะครับสวัสดีครับแอดมินสวัสดีครับคุณนี้ผมแชมป์นะครับยินดีได้รู้จักนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำสินค้ามีอะไรสงสัยไหมก็ได้หรือเวลาโอนเงิน แทนที่เราจะใช้เป็นภาพส่งเราใช้ภาพส่งก็ได้หรือเราจะใช้เป็นเทคให้ลูกค้าเอาไปใช้ง่ายๆก็ได้แล้วก็ใส่ไปว่า กดบวกกดโอนเงินนะครับเราก็เซตไว้ว่าให้พิมพ์ว่าบัญชีนี้เท่านี้บัญชีนี้เท่านี้บัญชีนี้เท่านี้ก็ได้มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้แอดมินทำงานได้ไวขึ้นนะครับและอันที่4ก็คือเป็น for status นะครับ อย่างเช่นเรามีคนทักมาวันหนึ่งอ่ะ 30-40 คนทักมาเสร็จปุ๊บเราไม่รู้ว่าคนไหนจบแล้วคนไหนยังไม่จบนะครับคนไหนยังต้องติดตามต่อเราสามารถกดปุ่ม follow up ตรงนี้ได้แล้วมันจะไปขึ้นชื่อสีเขียวๆข้างๆชื่อของลูกค้านะครับหมายความว่าถ้าคนไหนที่เราติดตามอยู่เรากด follow up ไว้เวลาเรากลับมาดูเราจะรู้ครับว่าคนไหนที่เรายังปิดไม่เสร็จถ้าคนไหนเราคุยจบแล้วนะครับเรากด resolve นะครับมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละครับ Chat Note นะครับ Quick Reply แล้วก็ Status นะครับนำไปใช้ดีๆเดี๋ยวผมพาไปดูของจริงดูนะครับ นี่คือหน้าแชทของเราถูกไหม tag ตรงนี้ครับเราสามารถใส่เพิ่มไปได้เลยนะครับอย่างเช่นคนนี้เป็น ลูกค้านะครับแล้วก็ใส่คำว่าลูกค้าไป ลูกค้าเราจะแบ่งอาจจะแบ่งจากคนที่เคยซื้อไปแล้วก็ได้นะครับ ปึ้งเราก็รู้แล้วว่าเขาเป็นลูกค้าเวลาเรากลับมาคุยเราก็จะรู้ละหรือว่าเฮ้ยคนนี้แอดมิน A เป็นคนตอบ นะครับ ก็ อย่าใส่ผิดนะครับปุ๊บก็ใส่ admin A เป็นคนตอบเอ๊ะจริงๆเราใส่แค่ admin ก็ได้เนาะ ลบลบลบ admin คือ tag เนี่ยถ้าสมมุติเรายังไม่เคยสร้าง tag เราสามารถพิมพ์ tag ไปได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะสร้างให้อัตโนมัตินะครับ1คนติดได้10 tag นะครับ note อย่างเงี้ยครับก็อาจจะใส่ไปว่าคนนี้ที่อยู่คืออะไรนะครับ135ปุ๊บปุ๊บปุ๊บซอยอะไรว่าไปนะครับเราใส่ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะบอกว่าผมเคย create ไว้นะครับ จะเข้ามา edit แก้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามีคนอื่นมาบอกว่าซื้อ กระเป๋าไป เป๋ารุ่น A2038 วันที่ 23/04 นะครับ ปุ๊บ เราก็จะกลับมาดูได้นะครับ ว่าเป็นยังไงประมาณไหนนะครับ ซึ่ง tag <coughs> เราสามารถ <coughs> ถ้าเราทำ tag ไปเรื่อยเนี่ย เราสามารถมา search tag ในหน้า search ตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่น สมมุติผมอยากจะสมมุติผมมี VIP แปะเข้าไปปุ๊บ ใส่ VIP สักคนปุ๊บ สมมุติวันนี้คุณมาถึงคุณอยากรู้ว่า VIP คุณมีอะไรไหมคุณก็พิมพ์ VIP ลงไปนะครับ tag มันก็จะขึ้นมามันก็จะขึ้นเฉพาะลูกค้าที่เป็น VIP ขึ้นมานะครับ เราก็จะสามารถแบ่งกลุ่มลูกค้าได้นะครับโอเค tag เสร็จแล้วนะครับ คนนึงติดได้10 tag อย่าลืมนะ แต่เราสามารถสร้าง tag ทั้งหมดได้200แบบนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็มาดูที่ Quick Reply นะครับ ก็ยังไม่เคย create ก็ถ้ายังไม่เคยมันก็จะให้สร้างเลยเนาะ Quick Reply ก็ create new นะครับ คลิกว่าอะไรสมมุติโอนเงิน ปึ๊บนะครับ ก็บอกว่าสามารถ โอนเงินได้ที่ KBank นะครับ SCB นะครับ แล้วก็ BPL อะไรไล่ไปนะครับ อาจจะใส่ขอบคุณที่ สั่งซื้อ นะครับ คุณแล้วก็ใส่ search display name ก็ได้นะครับ โอเค เวลาเราใช้เนี่ยพอเราสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากลับมาหน้าที่หน้าแชทนะครับ เวลาเรากดบวกตรงนี้ครับมันจะมีปุ่มโอนเงินขึ้นมานะครับ ก็กดบวกกดคลิกมันก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับแล้วกด enter ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันก็จะทำให้อะไรที่เราต้องใช้ตอบบ่อยๆอยู่แล้วเนี่ยตอบเหมือนเดิมอยู่แล้วเนี่ยมันจบในแอปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนอันที่ 4 ที่เมื่อกี้เราคุยกันไปก็คือเป็นตัว follow up เนาะปึ๊บfollow up อยู่นะครับ ก็มันจะขึ้นสีเขียวตรงนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำงานเสร็จเรากด resolve ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นขึ้นว่า resolve แล้วนะครับ ส่วน search นี่ search ข้อความเนาะอันนี้เพิ่งมาใหม่นะครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องของ tag นะครับ note นะครับ quickreply แล้วก็ status นะครับ ก็ลองเริ่มนำไปใช้ดูนะครับ tag สำคัญมากนะครับทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวอนาคตถ้า Database คุณแม่นนะครับข้อมูลคุณรู้คุณรู้จักลูกค้ามันจะทำให้คุณเติบโตต่อแล้วก็ทำขึ้นมาอีกหลายๆอย่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ